ภายในงานพระมหาสมบัติอินทปัญโยครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายออเรกอนสหรัฐอเมริกา ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันจุดชวานบุญประทีปและถวายทิพยบุปผา โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมหมาย เผ่าพงสวัสดิ์กัลยาณมิตรคำสายวรจิต พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายดอกไม้นะครับบูชาพระรัตนตรัยแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรวีรชาติสิริวัฒนภาสเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญครับได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทย อีกทั้งยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสารสินศรีสุขพันทอง กัลยาณมิตรดอกแก้วโลวันเป็นประธานนำกล่าวครับ พิธีกล่าวคำถวายทิพยวารีครับ โดยมีกัลยาณมิตรหนูพรเรเยส กัลยาณมิตรดวงมาลาพิลาวันเป็นประธานนำกล่าว พิธีทอดผ้าป่าสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรดวงใจมณีราช กัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราชเป็นประธานนำกล่าว ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ พร้อมทั้งได้กล่าวถึงความสำคัญของพิธีบูชาข้าวพระที่ทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบบุญญกริยา จากนั้นในภาพทุกท่านได้ร่วมกันอัญเชิญพระป่านะครับเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทางนี้เพื่อเป็นการสืบทอดรักษาวัฒนธรรมของชาวพุทธทอดพระป่าถวายทานในคราใดนะครับดวงบุญสายติดในกลางยาวพันวา อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ที่ได้พร้อมใจการประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนา เป็นภาพบรรยากาศที่มีความปลื้มปิติใจ เห็นคราใดแล้วนะครับ ก็ยังความปลื้มใจให้เกิดขึ้นกับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ นอกจากนี้ทุกท่านก็ได้กรวดน้ำรับพรพระนะครับ เป็นภาษาบาลีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ